ว่าไปกิ๋นนั่นก๋วยเตี๋ยวนะ กีบลูกจิ๊นนะ ลูกจิ๊นปลาแรดถูกหน้าผากนะ ไอ้อย่างขว้างไว้เนี่ย ได้เป๋นตั๋วเก่ากีบอันลูกจิ๊นปลาแรด
กีบปลาแรดมอง
กีบบ่จ้างนะ ถูกหน้าผากตั๋วเก่านะ ไอ้อย่างขว้างไว้
ทุกคนแค่หัวสมัครเห็นแล้วนี่
มา ครับผม
อันนั้นบ่กิ๋น
ยำป๋าแซลมอน พลิกแพลงจากตี้ว่าเอาไปกิ๋นกับวาซาบิ แล้วบ่สามารถกิ๋นได้ ป้าพินก็กิ๋นบ่ได้ ใผๆ ก็กิ๋นบ่ได้ มันคิว
มันขึ้นฮูดังแน่ คิวป้อมแน่
ก็เลยเปลี่ยนมาเป๋น ก็เลยมาเปลี่ยนเป๋น
อัน ยำ อันตี้เขาว่าเอาไปป้าไปต๋ายบ้านได้ไง <laughs> มันขึ้นฮูดังแก
โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าปะกั๋นครับผม จะใดก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ จะได้ดูเพจของเฮาต่อไปนะครับ ก็มีหลากหลายครับ เพจเฮานะ มีก๋านเยียะขบเยียะกิ๋น เพจตลกเฮฮา คลิปตลกเฮฮา มีหมดครับ ติดตามได้เลยในช่องยูทูบครับ คู่หูคู่ฮา อู้กำเมือง
ครับ
ครับผม
คู่ฮา อู้กำเมืองยังม่วนเลย